สวัสดีค่ะ นิดค่ะ พวกเรา Viira Training และนี่คือคลาส Heart Opening Flow ค่ะ ใครที่มีอาการเมื่อยตึงบริเวณหลังอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจากออฟฟิศซินโดรมหรือเมื่อยล้าจากการทำกิจกรรมต่างๆ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ นิดมีชุดท่าฝึกเพื่อคลายกล้ามเนื้อบริเวณหลังแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานมาให้ลองฝึกตามกันค่ะ สำหรับใครที่ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนเลย ก็สามารถฝึกตามกันได้นะคะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกกันเลยค่ะ เริ่มอยู่ในท่า Child Pose กันก่อนค่ะ นั่งทับส้นเท้า เข่าแยกออก ระยะห่างประมาณสะโพกค่ะ สองมือวางพื้นค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนมือไปด้านหน้า ลดลำตัวลง หน้าผากแตะพื้นค่ะ เราจะอยู่ในท่าชายโพสกันห้าลมหายใจนะคะ หนึ่ง สอง เหยียดแขนตรง ลอยศอกจากพื้น สาม สี่ ห้า จากนั้นหายใจเข้ายกศีรษะขึ้นค่ะ หายใจออกเดินมือไปทางขวา แล้ววางศีรษะลงค่ะ หนึ่ง สอง เหยียดสีข้างด้านซ้าย สาม เดินมือไปทางขวาอีกไหวไหม สี่ ห้า หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นค่ะ หายใจออกเดินมือกลับมาด้านหน้า แล้วหายใจเข้าอีกครั้ง หายใจออกเดินมือไปทางซ้ายให้สุดเลยค่ะ แล้ววางศีรษะลง หนึ่ง สอง เหยียดสีข้างขวา สาม ลดไหล่ลงมาให้ขนานกัน สี่ ห้า หายใจเข้ายกศีรษะขึ้น หายใจออกเดินมือกลับมาด้านหน้าแล้วคลายค่ะ ยกตัวขึ้นมาอยู่ในท่า all four position ค่ะ วางข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ เข่าอยู่ใต้สะโพกค่ะ เก็บหน้าท้องหลังตรงอยู่ใน neutral spine position นะคะ เราจะไป cat cow สามรอบค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าแอนหลังบีบสะบักเงยหน้าขึ้น หายใจออกเก็บท้องโค้งโก่งหลังคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกเก็บท้องโค้งโก่งหลังค่ะ รอบสุดท้ายหายใจเข้าแอนหลังบีบสะบักค่ะ หายใจออกเก็บหน้าท้องโค้งโก่งหลัง แล้วคลายค่ะกลับมาหลังตรง ตั้งส้นเท้าสองข้างขึ้นนะคะ เหยียดขาขวาตรงไปด้านหลังส่งแขนซ้ายมาด้านหน้า จากนั้นหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นให้ขนานกับพื้น หายใจออกพับขาขวา มือซ้ายจับเท้าไว้แล้วหายใจเข้ายืดอก หายใจออกเตะขาขึ้นด้านบนค่ะ Tiger Pose หนึ่ง สอง สาม กดฝ่ามือทรงตัวไว้ สี่ ห้า หายใจเข้ายืดอกอีกครั้ง หายใจออกค่อยๆปล่อยมือค่ะ วางมือเหยียดขาขวาไปด้านหลัง ปัดเท้าซ้ายออกด้านข้าง แล้วเปิดลำตัวส่งแขนขึ้นด้านบนค่ะ หนึ่ง สอง ถ้าไหวเอนตัวไปด้านหลัง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ วางขาวางแขนลงค่ะ ไปข้างซ้ายนะคะ เหยียดขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ส่งแขนขวามาด้านหน้า หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกพับเข่าซ้ายเข้ามา มือขวาจับเท้าไว้ แล้วหายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกเตะขาขึ้นด้านบน หนึ่ง สอง ถ้าไหวออกแรงผลักขาขึ้นอีก สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกค่อยๆปล่อยมือ วางขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ปัดปลายเท้าขวาออกด้านข้างแล้วเปิดลำตัวส่งแขนขึ้นด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ วางมือวางขาลงค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆเลื่อนมือไปด้านหน้าค่ะ แล้วค่อยๆลดลำตัวลง ถ้ารู้สึกตึงแล้วให้อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไหวค่อยๆเดินมือไปข้างหน้าอีก ให้หน้าอกแตะพื้นค่ะ Puppy Pose หนึ่ง โด่งสะโพกขึ้น สอง คางแตะพื้น สาม สี่ ห้า คลายค่ะ เหยียดขาตรงไปด้านหลังเลย มือวางข้างลำตัว รวบเท้าชิดกันค่ะ เราจะไปยืดอกกันสามรอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้ายกอกขึ้นค่ะ หนึ่ง กดฝ่าเท้าลงพื้น สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางลงค่ะ รอบที่สอง อ้อมแขนไปด้านหลังประสานมือไว้ ถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้ายกอกขึ้นค่ะ หนึ่ง บีบสะบักค่ะ สอง หมุนไหล่ไปด้านหลัง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางลงค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ กางศอกออกด้านข้างเป็น cactus arm ค่ะ จากนั้นหายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง บีบสะบักไปด้านหลังค่ะ สาม กดเท้าลงพื้น สี่ ห้า ค่อยๆวางลงค่ะ มือวางข้างอกค่ะ หายใจเข้ายกอกขึ้นเป็นโครบา หายใจออก งอเข่า ตั้งส้นเท้ายกสะโพกขึ้นค่ะ เป็น downward facing dog เลย อยู่ใน downward facing dog สักแป๊บหนึ่งนะคะ ย่อนเข่าสลับซ้ายขวาค่ะ คลายเท้า คลายขา จากนั้นเขย่งเท้าขึ้น งอเข่า โด่งสะโพกขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลง เราจะต่อ เราจะไปต่อกันที่โลลังนะคะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น Three legged dog คว่ำสะโพกลง หายใจออก ก้าวขาขวามาด้านหน้า วางเข่าซ้ายลงค่ะ แล้วยกตัวขึ้น ปรับเท้า ปรับขาให้ทรงตัวได้นะคะ จากนั้นถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกค่อยๆลดสะโพกลง กางศอกออกด้านข้างค่ะ หนึ่ง ถ้าไหวเอนตัวไปด้านหลังอีก สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกเหยียดขาด้านหน้าตรงกระดกเท้า มือวางพื้นค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆก้มตัวลงค่ะ พีระมิดโพส หนึ่ง เหยียดขาตรงค่ะ สอง ก้มลงอีกไหวไหม สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกศีรษะขึ้น หายใจออกค่อยๆหย่อนสะโพกลงนั่งเลยค่ะ มือซ้ายวางหลังสะโพกด้านหลังนะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น เปิดลำตัวส่งแขนไปด้านหลังค่ะ Mini Wild Thing หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ ค่อยๆลดตัวลงค่ะ มือวางพื้น ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตั้งส้นเท้าด้านหลัง หายใจเข้า ลอยเข่าซ้ายขึ้นค่ะ เป็นไฮลัง หายใจออกค่อยๆกางศอกตั้งฉาก ด้านข้างค่ะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกเอนตัวไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกเอนตัวไปด้านหน้า แล้วลอยขาหลังขึ้นมา Warrior Three ค่ะ ค้างไว้หนึ่ง สอง สาม คว่ำสะโพกลง สี่ ห้า ยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ พับขาซ้ายเข้ามาค่ะ มือซ้ายจับข้อเท้าด้านใน จากนั้นหายใจเข้าก่อน หายใจออกเตะขาขึ้นด้านบนค่ะ Dancer Pose หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆปล่อยมือค่ะ แล้วยกตัวกลับขึ้นมา งอเข่าซ้ายนะคะ จากนั้นขาขวา เอ้ยขาซ้ายพันขาขวา แขนซ้าย พันแขนขวาไว้ค่ะ Eagle Pose แล้วค่อยๆย่อเข่าลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกคลายขา ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ จากนั้นหายใจเข้าก่อน หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปด้านหลัง เหยียดแขนขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวกลับมาค่ะ หายใจออกคลายแขน มือวางพื้นค่ะ หายใจเข้า ก้าวขาขวากลับไปด้านหลังเป็นแพลง หายใจออกยุบศอกลงนอนเลยค่ะ มือข้างหน้าอกค่ะ หายใจเข้า ยกตัวขึ้น จากนั้นพับขาซ้ายขึ้นมาค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าตะแคงตัวไปทางขวา เปิดลำตัวส่งแขนไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ พลิกตัวกลับลงนอนค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น Upward facing dog อีกครั้ง แล้วงอเข่า ยกสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ พักตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปต่อกันที่ข้างซ้ายเลยค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น Three legged dog หายใจออกก้าวเท้าขวามาด้านหน้าค่ะ วางเข่าขวาลง แล้วยกตัวขึ้นมาค่ะ จากนั้น หายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆกางศอกออกด้านข้าง ลดสะโพกลงค่ะ หนึ่ง เอนตัวไปด้านหลัง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ หายใจออกเหยียดขาด้านหน้ากระดกเท้า มือวางพื้น หายใจเข้ายืดอก หายใจออกก้มลงค่ะ หนึ่ง สอง เหยียดขาตรงค่ะ สาม ก้มลงอีกไหวไหม สี่ ห้า หายใจเข้ายกศีรษะขึ้น หายใจออกค่อยๆวางสะโพกลงนั่งค่ะ มือขวาวางด้านหลังสะโพกค่ะ หายใจเข้ายกสะโพก เปิดลำตัววาดแขนไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ ค่อยๆวางสะโพกลงนั่งค่ะ มือวางพื้นค่ะ แล้วยกตัวกลับขึ้นมา จากนั้นตั้งส้นเท้าด้านหลังค่ะ หายใจเข้าลอยเข่าขวาขึ้นมา หายใจออกค่อยๆกางศอกออกด้านข้างค่ะ แล้วเอนตัวไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ หายใจออกเอนตัวไปด้านหน้า ลอยขาด้านหลังเลยเป็น Warrior Three ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พับขาขวาเข้ามาค่ะ มือขวาเอื้อมไปจับ ข้อเท้าไว้ จากนั้นหายใจเข้าก่อน หายใจออกเตะขาขึ้นด้านบนค่ะ Dancer Pose หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆคลายมือค่ะ ยกขามาด้านหน้า งอเข่าขวาไว้ค่ะ จากนั้นขาขวาพันขาซ้ายค่ะ แขนขวา พันแขนซ้าย หายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกค่อยๆหย่อนสะโพกลงนั่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายืดอก หายใจออกคลายขาก้าวเท้าก้าวขาขวาไปด้านหลังค่ะ ตั้งส้นเท้า จากนั้นหายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกเอนตัวไปด้านหลังเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกคลายแขนค่ะ มือวางพื้นเลย หายใจเข้าก้าวขาขวาไปด้านหลังเป็นแพลงก์ หายใจออกยุบศอกลงนอนเลยค่ะ จากนั้นมือวางข้างอกค่ะ หายใจเข้ายกอกขึ้น จากนั้นงอขาขวาขึ้นมา ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าตะแคงตัวไปทางซ้าย เปิดลำตัว วาดแขนไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ พลิกตัวกลับมาลงนอนเลย หายใจเข้ายกอกขึ้น เป็น upward facing dog อีกครั้ง หายใจออกงอเข่า ยกสะโพกขึ้นค่ะ เป็น downward facing dog พักอีกห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นวางเข่าลงค่ะ แล้วลุกขึ้นมายืนบนเข่าเลย เราจะไปต่อกันที่ Camel Pose กันนะคะ นี้จะทำสองรอบค่ะ โดยจะมี option ให้สำหรับ beginner นะคะ โอเคค่ะ ยืนด้วยเข่า ระยะห่างเข่าเท้าสะโพกค่ะ จะลาบหลังเท้าหรือตั้งส้นเท้าก็ได้นะคะ แต่สำหรับ beginner แนะนำให้ตั้งส้นเท้าไว้ค่ะ จะทรงตัวได้ดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว มือประคองหลังล่างเลยค่ะ หายใจเข้ายืดอกก่อน หายใจออกค่อยๆผลักสะโพกไปด้านหน้าเอนตัวไปด้านหลังค่ะ ค้างไว้หนึ่ง สอง ถ้าไหวทิ้งศีรษะลง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับมาค่ะ รอบที่สองนิดจะลาบหลังเท้าลงนะคะ แล้วจะเอื้อมมือไปจับส้นเท้า ถ้าใครรู้สึกว่าตึงแล้ว สามารถทำตามรอบแรกได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว มือวางประคองหลังล่างไว้ค่ะ จากนั้นหายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปด้านหลัง ออกแรงผลักต้นขาไปด้านหน้าค่ะ เอื้อมมือไปจับส้นเท้าไว้เลย แล้วยกอกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือประคองหลังล่างไว้ค่ะ และหายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ นอนพักในท่าชายโพสเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลุกกลับขึ้นมานะคะ เหยียดขาไปด้านหน้า แล้วนอนลงค่ะ เราจะไปต่อกันที่ Bridge Pose ค่ะ ชันเข่าทั้งสองขึ้นมาเลย ให้ส้นเท้าใกล้สะโพกนะคะ แขนข้างลำตัว ถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้ากดฝ่าเท้ายกสะโพกขึ้นค่ะ ถ้าไหวประสานมือไว้ด้านหลังเลยค่ะ หนึ่ง ออกแรงกดส้นเท้า สอง ผลักขาขึ้นด้านบนค่ะ สาม เก็บคางชิดอก สี่ ห้า ค่อยๆคลายค่ะ คลายมือแล้วค่อยๆวางสะโพกวางหลังลง เราจะไปต่อกันที่ Wheel Pose นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตึงแล้วสามารถทำ Bridge Pose ได้อีกรอบค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ชันเข่าขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ตั้งศอกขึ้น วางมือข้างใบหูค่ะ จากนั้นหายใจเข้ากดฝ่าเท้ายกสะโพกขึ้นค่ะ อาจจะวางศีรษะไว้ก่อนครึ่งทางนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้สบายแล้วให้ค้างเอาไว้ แต่ถ้าใครไหวเหยียดแขนตรงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ ค่อยๆวางสะโพก วางหลังลงค่ะ งอเข่าเข้ามาหาอกค่ะ แล้วกอดเข่าไว้ คลายหลังกัน สลับ สลับกิ้งซ้ายขวา สองสาม รอบนะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกศีรษะขึ้นมาค่ะ หน้าผากแตะเข่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางลงค่ะ ไปต่อกันที่ Thread the Needle ค่ะ ชันเข่าขึ้นเหมือนเดิม วางขาขวา พาดบนขาซ้าย ลอยขาซ้ายขึ้นมาค่ะ มือขวาลอดช่องตรงกลางค่ะ แล้วจับมือซ้ายไว้ที่หน้าแข้ง หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นมาพาดบนขาขวา แล้วลอยเข่าขวาขึ้นมาค่ะ ลอดแขน ซ้ายไปจับมือขวาด้านหน้าแข้งนะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกศีรษะขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางลงค่ะ ยังคงชันเข่าเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นขาซ้ายพันขาขวาไว้ค่ะ แขนเราตั้งฉากเป็น Eagle Arm นะคะ แล้วค่อยๆขยับสะโพกไปทางซ้าย วางขาไปทางขวาค่ะ หันหน้าไปทางซ้ายเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกขากลับมาค่ะ แล้วคลาย สลับข้างพันขาขวา กับขาซ้ายนะคะ แล้วขยับสะโพกไปทางขวา บิดตัวหันหน้าไปทางซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกขากลับขึ้นมาค่ะ เหยียดขาตรง วางมือข้างลำตัวเลยค่ะ นอนพักได้เลยค่ะ ประมาณสองนาทีนะคะ แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเหนื่อยอยู่ ก็สามารถนอนพักต่อได้เลยค่ะ ถ้ารู้สึกผ่อนคลายแล้ว ขยับเท้า ขยับมือค่ะ ตั้ง ตั้งขาขึ้นมาค่ะ จากนั้นพลิกตัวไปทางขวา ลุกขึ้นมาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกผ่อนคลายหลังบ้างไหม ขอบคุณที่มาฝึกด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ